สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุภาวดีสองเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดศรีสะเกษและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทราบผลการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษ สิบ วาระ ผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล มติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดศรีสะเกษ การพัฒนานวัตกรรม วาระการพัฒนาและแก้ไขปัญหา และสถานการณ์ที่สำคัญในพื้นที่ โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานณ ห้องประชุมศรีพฤทเทศวร ศาลากลางจังหวัดชั้น ห้า ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ เวลา สิบนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ เข้าส่งเสริมและเชิญชวนสถานประกอบกิจการ เพื่อพิจารณาเป็นสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง แห่งได้แก่บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือโรงชำแหละไก่ มีจำนวนลูกจ้าง สองร้อยห้าสิบ คน และบริษัทเอี่ยมสิริแป้งมันจำกัด มีลูกจ้างจำนวน สองร้อยสิบห้า คน วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการประชุมขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษในประเด็น สามร้อยหกสิบห้า วันศรีสะเกษขับขี่ปลอดภัย โดยมีวาระก่อนการประชุม เป็นกิจกรรมวันโลกรำลึกถึงผู้ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุทางถนน วาระเพื่อทราบแผนการบูรณาการการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดพื้นที่เป้าหมายที่ต้องส่งเสริมหรือแก้ไขปัญหา จำนวน ห้า อำเภอ ตามแนวเส้นทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ และวาระเพื่อพิจารณาการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษ สามร้อยหกสิบห้า วันศรีสะเกษขับขี่ปลอดภัย โดยมีนายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน ณ ห้องประชุมศรีพฤทเทศวร ศาลากลางจังหวัดชั้น ห้า ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมพิธีเปิดโครงการแก้ไขปัญหาผู้ติดยาเสพติดในระบบสมัครใจ รูปแบบค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติด ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ หนึ่ง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เสพยาเสพติดได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เหมาะสม และสามารถลด ละ การใช้ยาเสพติด จนสามารถหยุดหรือเลิกยาเสพติดได้ ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษที่ สอง อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธาน ช่วงเวลาเดียวกัน ร่วมประชุมโครงการกำกับติดตามและประเมินผล แผนตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน กิจกรรมการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างระบบการแจ้งเตือน และการวิเคราะห์ ภัยคุกคามด้านความมั่นคงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพันเอกวัชรพลคันธา รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกา ร่วมบูรณาการกิจกรรมให้บริการอาชีวอนามัยเวชกรรมเชิงรุกในสถานประกอบกิจการ เพื่อประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพ และสภาพแวดล้อมในการทำงาน กับโรงพยาบาลศรีสะเกษ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดศรีสะเกษ จำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่ บริษัทอิซูซุตังปักศรีสะเกษจำกัด เลขที่ สองทับหนึ่งห้า หมู่ที่ หก ตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ประเภทกิจการจำหน่ายรถยนต์และศูนย์บริการ มีจำนวนลูกจ้าง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ในวันเดียวกัน ร่วมกับชุดตรวจบูรณาการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในสถานประกอบกิจการจังหวัดศรีสะเกษ ตามคำสั่งจังหวัดศรีสะเกษที่ สี่ห้าสองสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และร่วมกับชุดตรวจบูรณาการการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ ตามคำสั่งจังหวัดศรีสะเกษที่ ห้าสองแปดเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บูรณาการตรวจสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอขุนหาญจำนวน สาม แห่ง มีลูกจ้างไทยรวมทั้งสิ้น เก้าสิบ คน ลูกจ้างจีนรวมทั้งสิ้น สองคน ผลการตรวจไม่พบประเด็นเข้าข่ายปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ไม่พบการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย การใช้แรงงานเด็กผิดกฎหมาย และแรงงานบังคับ โดยคณะทำงานตรวจวัดอุณหภูมิแรงงานต่างด้าวทุกราย อยู่ในเกณฑ์ปกติ ได้ให้คำแนะนำผู้ประกอบกิจการ นายจ้าง ลูกจ้าง ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่อไป วันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมชี้แจงโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ โดยบรรยายในหัวข้อ สิทธิประโยชน์ต่างๆของลูกจ้างเมื่อเข้าทำงาน และกฎหมายแรงงานควรรู้ ณ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีผู้บริหาร ครูอาจารย์ แผนกวิชาแนะแนว และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกา ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ณ บริเวณลานข้างธนาคารกรุงไทย สาขาศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้และถวายบังคม ณ หอประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติ ครบ หกสิบ ปี อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ และเวลา สิบนาฬิกา ร่วมกิจกรรมจิตอาสา รู้รักสามัคคี รักสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิต ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธี